ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศคือประเด็นนั้นผมอยากจะนำเรียนว่าในส่วนของ ตัวพายุที่เกิดก่อตัวขึ้นนั้นก็ได้ ขึ้นไปทางเวียดนามแล้วก็เข้าสู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งปริมาณฝนก็จะตกค่อนข้างจะหนักนะครับส่วนในภาคตะวันออกเรานั้นก็แค่เป็นเพียงอิทธิพลจาก ลมพายุดังกล่าว แต่สิ่งหนึ่งที่เรา ต้องเห็นภาพก็คือ จากในส่วนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เราก็จะเข้าสู่เข้าพรรษาเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าฝนนั้นตกหนักตกต่อเนื่องแล้วก็จะตกยาวนานไปจนถึงเดือนตุลาคมและก็จะไป เริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนก็น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายน ในส่วนของกรณีปริมาณฝนเช่นนี้เนี่ยบางครั้งเราจะเห็นภาพอยู่เรื่องครับว่า ในช่วงใดก็ตามที่ฝนตกฟ้าปิดดินแฉะการแตกใบอ่อนของไม้ผลจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเกิดขึ้นได้ยาก หรือการแตกใบอ่อนจะช้าหรือจะน้อย เพราะฉะนั้นจะมีผลต่อการกระตุ้นหรือการชักนำให้เกิดการแตกใบอ่อนโดยเฉพาะในส่วนของพืชบางชนิดที่ค่อนข้างจะยากนั่นก็คือกรณีของมังคุด มีประเด็นน่าสนใจอยู่เรื่องที่เป็นผู้ที่ได้สอบถามติดตามมานะครับว่าแล้วอย่างกรณีมังคุดเนี่ยระหว่างการใช้สารไทโอยูเรียพ่นดึงใบอ่อน กับการใช้ในส่วนของ ตัวยูเรียคือ สี่หกศูนย์ศูนย์ บวกสารสกัดจากสาหร่ายบวกธาตุสังกะสีบวกอะโทนิกต่างๆเนี่ย ผลจะตรงสูตรไหนจะดีกว่ากันเราก็ต้องตอบครับว่าก็ต้องตอบประเด็นครับว่ากรณีการใช้สารในกลุ่มของไทโอยูเรียจะให้ผลได้ดีกว่าเร็วกว่าในการใช้ยูเรียสาหร่ายและก็ธาตุสังกะสีนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง เราได้ตั้งโครงการในการทำสวนมังคุดทางอากาศมานะครับ เราได้ให้สาระไว้เป็นตอนที่หนึ่งตอนที่สองที่สามแล้ววันนี้ก็จะเป็นตอนที่สี่ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปแต่ก่อนอื่นครับพี่นศกรได้สอบถามมาอยู่เรื่องหนึ่งคือคือท่านได้ติดตามในรายการวิทยุและก็ได้ข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการที่ชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยาชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงได้ร่วมกับบริษัทราชสีเฟอร์ติไลเซอร์นะครับก็จะจัดงานมินิคอนเสิร์ต นั่นในวันที่แปดสิงหาคมก็ได้สนใจแล้วจะสามารถเข้าร่วมได้อย่างไรเรื่องนี้นะครับอธิบายว่าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยาหรือชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงนะครับเพื่อที่จะ เข้าไปสู่การสำรองที่นั่งเพราะว่าเป็นการจัดและอยู่ภายในนะครับเป็นมินิคอนเสิร์ตสำหรับศิลปินชื่อดังที่ได้นำมาร่วมให้ความสุขก็คือเป็กกี้ศรีธัญญาผมก็ย้ำว่าจะต้องสำรองที่นั่งหรือจองที่นั่งนะครับที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาเท่านั้น เพื่อให้การติดตามฟังสาระอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ขอเวลาให้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมากทั้งดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหาคือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรได้นำเข้าอาหารเสริม ที เค ซอ ห้า เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพรวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบ ซีซี เท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ในปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดยบริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในทุกวันพุธนะครับ ประเด็นสาระก็จะเป็นความรู้ต่อเนื่องในประเด็นเรื่องของการทำสวนมังคุดทางอากาศหมายความว่าเราจะเริ่มทำการเรียนรู้กับการ ดูแลการจัดการผลิตมังคุดคุณภาพเรานำเสนอถึงตอนที่สามแล้วนะครับในเรื่องของปัจจัยและการจัดการในการพ่นเพื่อที่จะกระตุ้นให้มังคุดนั้นแตกใบอ่อน ถึงณเวลานี้เราก็จะกำลังเข้าสู่ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม ในเดือนกรกฎาคมเราจำกันได้นะครับว่าผมได้อธิบายไว้ในเรื่องของขั้นตอนที่หนึ่งคือการปรับสภาพสวนขั้นตอนที่สอง ในเรื่องของการ วางแผนในการกระตุ้นขั้นตอนที่สามในเรื่องของเทคนิคการพ่นและขั้นตอนที่สี่ก็คือการติดตามผลและการชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนต่อ ไปครั้งที่สอง คือเราเข้าใจนะครับว่าในการใช้ปัจจัยนั้นเราต้องทวนกลับไปว่าการชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนเรามีสองวิธีการก็คือการใช้สารไทโอยูเรียซึ่งเป็นสารในกลุ่มของสารกระตุ้นการเจริญเติบโต พ่นสองครั้งห่างกันสิบวัน ในส่วนของวิธีการที่สองที่ท่านจะเลือกได้ก็คือการเลือกเอาในส่วนของปุ๋ยยูเรียชนิดพ่นคือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์หนึ่ง กิโลกรัมมีสารสกัดจากสาหร่ายมีธาตุสังกะสีมีในส่วนของอะโทนิกหรือมีในส่วนของปัจจัยที่เราจะไปกระตุ้นเพื่อให้เกิดการแตกใบอ่อน นั่นคือวิธีการที่สอง ซึ่งในส่วนของวิธีการที่สองนั้นส่วนใหญ่เราจะนำมาใช้ในรอบที่สอง บางท่านก็อาจจะใช้ในครั้งที่รอบที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองได้แต่ผลนั้น เราก็ต้องเข้าใจครับว่าจะให้ผลในการ พ่นเหมือนกับ ไทโอยูเรียไม่ได้ ทีนี้ประเด็นสาระในวันนี้ก็คงเป็นประเด็นในการติดตามผลและการพ่นต่อเนื่องต่อไป เภสัชกรต้องเข้าใจนะครับว่าในส่วนของเหตุผลสำคัญ เวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยเราก็จะปฏิบัติทั้งสวนหมายความว่ามังคุดเรามีหนึ่งร้อยต้นสองร้อยต้นเนี่ยเราก็ต้องพ่นทุกต้น แต่ถึงณเวลานี้เราจะเริ่มเห็นการแตกใบอ่อนในบางส่วนบางต้นแตกใบอ่อนบางต้นยังไม่แตกและบางต้นก็ไม่มีผลอะไรเลยซึ่งประเด็นตรงนี้นะมันมีเหตุปัจจัยอยู่สามประการประการแรกก็คือ อายุของใบนะครับอายุของใบเขายังไม่ได้อายุเขาก็จะไม่แตก ประการที่สองอยู่ในเรื่องของเอ่อพื้นฐานในด้านของเอ่อความสมบูรณ์ ในลักษณะที่มังคุดที่ไม่ได้ให้ผลผลิตเขาอาจจะแตกใบอ่อนง่ายส่วนมังคุดที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วและผลผลิตดกก็จะแตกใบอ่อนยากหรือแตกใบอ่อนช้าประการที่สามก็คืออุณหภูมิแสงแดดความเข้มของแสงแดดสภาวะความยาวของแสงและก็ในส่วนของเอ่อความชื้นในอากาศซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกัน ดังนั้น ในส่วนของสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายต่อก็คือเราจะดำเนินการจัดการอย่างไรกับมังคุด จากนี้ไป เมื่อตอนที่สามนั้นได้อธิบายไว้แล้วครับว่าการพ่นปัจจัยนั้น เราจะดึงเฉพาะต้นที่ ยังไม่แตกส่วนต้นที่แตกวันนี้เราก็ต้องแยกออกมาจากกัน ต้นที่มีการแตกใบอ่อนเราก็จะเพิ่มปริมาณใบโดยการพ่นบำรุง คำว่าบำรุงนั้นก็จะเป็นเรื่องของการใส่ปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางดินก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอจะเป็นในส่วนของสูตร สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหก หรือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็อยู่ที่พี่น้องเกษตรกรจะเป็นผู้เลือกเราก็มีในเรื่องของปุ๋ยคนเขียวมีในส่วนของ ปุ๋ยบราวคอนมีในส่วนของปุ๋ยกระต่ายมีในส่วนของปุ๋ยเรือใบไข่มุก พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะเลือกรวมถึงในส่วนของปุ๋ยไฮเฟอร์ครอป ทำไมเราต้องใช้สูตรเสมอเราจะใช้ในกรณีของการบำรุงใบ บางท่านอาจจะเลือกเอาในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์เคมีอันนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านก็แล้วกันแต่ถ้าถามว่าในลักษณะตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือคุณภาพของใบเราจะใช้สูตรเสมอเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยเคมีเป็นหลัก ปุ๋ยอินทรีย์ เราใส่ แล้วหรือยัง ประเด็นตรงนี้ถ้าท่านมีปุ๋ยอินทรีย์ท่านใส่ได้เลยนะครับอันนี้คือกรณีสำหรับต้นที่แตกแล้ว และในส่วนของทางใบ ปัจจัยหลักๆก็คงมีแค่ปุ๋ยทางใบ และในส่วนของ อาหารเสริมครบสูตร อันนี้คือสองตัวหลักส่วนท่านจะเพิ่มสาหร่ายเพิ่มจะ เพิ่มปัจจัยกลุ่มพลังงานกลุ่มปัจจัยอื่นนั้นท่านก็แล้วแต่ในการที่เรามีเราก็ใส่ได้ลงทุนไป แต่ถ้าหลักๆก็คือแค่ปุ๋ยทางใบและอาหารเสริมสูตรรวมเท่านั้นนะครับที่จะเป็นตัวหลัก นอกนั้นก็จะเป็นตัวปัจจัยเสริม เราก็จะบำรุงเฉพาะต้นที่ดำเนินการหรือแตกใบอ่อน ส่วนต้นที่ไม่แตกใบอ่อน เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง หมายความว่าเป็นการพ่นเพื่อชักนำให้แตกใบอ่อนในรอบที่สอง ในรอบที่สองนี้ก็จะเป็นหลักการเช่นเดียวกันกับคล้ายกับรอบที่หนึ่งคือเราก็จะดำเนินการพ่นสองครั้ง ห่างกันสิบวัน ประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรอาจจะยัง ไม่มั่นใจ ก็คือ แล้วสารไทโอยูเรียเนี่ยในครั้งที่รอบที่สองครั้งที่สามกับครั้งที่สี่เนี่ยเรายังใช้ได้ไหมผมก็ต้องเรียนครับว่าถ้าเราใช้ในอัตราปกติคือตั้งแต่สามร้อยห้าสิบกรัมไม่เกินห้าร้อยกรัม เรายังสามารถใช้ได้อยู่โดยการใช้นั้นเราก็จะใช้ร่วมกับในส่วนของ น้ำตาลทางด่วนหรืออาจจะเป็นตัวอะโทนิกที่ไปลดความเป็นพิษ ถ้าท่านกลัวนะครับหรือถ้าท่านอาจจะไปบวกกับปัจจัยอื่นๆได้ทั้งนั้นแต่เราก็จะใช้ไทโอยูเรียเป็นหลัก นี่คือประเด็น ในการพ่นรอบที่สองคือครั้งที่สาม แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกร มองดูแล้วว่าท่านกลัว ท่านไม่มั่นใจว่ามันจะ ทำให้กิ่งกรอบหรือไม่เราก็อาจจะเลือกใช้ในสูตรที่สองสูตรที่สองก็คือยูเรียหนึ่งกิโลกรัมมีพี่น้องเกษตรกรสอบถามว่าต้องหนึ่งกิโลกรัมเหรอหมอทุเรียนครับผม เนื่องจากเรามีงานทดลองเป็นการ พิสูจน์ผลและก็ตรวจสอบผลเรายืนยันได้ว่าที่อัตราหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรโดยเป็นยูเรียชนิดพ่นจะ ให้ผลได้ดีกว่าในอัตราต่ำแล้วก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรนะครับท่านก็เลือกใช้สาหร่ายยูเรียแล้วก็ธาตุสังกะสีท่านอาจจะเติมฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid เข้าไปด้วยก็แล้วแต่ครับอันนี้ก็เป็นตัวเสริมเข้าไป ดำเนินการพ่นอย่าลืมนะครับว่าในการพ่นครั้งที่สามกับครั้งที่สี่นี้ ไม่ว่าจะเป็นสูตรใดก็ตามการพ่นจะต้องเริ่มจากภายในทรงพุ่ม คือใต้ใบก่อน แล้วค่อยออกมาพ่นด้านนอก ในการดำเนินการพ่นนี้ เราก็จะดำเนินการเหมือนกับรอบที่หนึ่งคือสองครั้งห่างกันสิบวันแล้วเราก็ติดตามผลไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับอันนี้ก็คือ ในกรณีของ การชักนำ ในรอบที่สองสำหรับต้นที่ยังไม่แตกใบอ่อน ประเด็นต่อมา แล้วกรณีทางระบบรากล่ะพี่น้องเกษตรกรครับก่อนที่เราจะดำเนินการพ่นทางใบนะครับเราก็จะต้องทำการเติมในส่วนของยูเรียหรือ สี่หกศูนย์ศูนย์ อีกรอบที่สอง ในทางดิน อัตรานั้นเราอาจจะดูตามขนาดทรงพุ่มนะครับแล้วแต่อาจจะสามขีดครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลกรัมก็ตามขนาดทรงพุ่มเราหว่านลงไปก่อน แล้วในกรณีนี้เนี่ยถ้าท่าน มีกลุ่มของอาหารเสริมทางดินก็จะเป็น ที เค พัท ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ก็ลาด ร่วมลงไป หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ประมาณห้าวันหรือเจ็ดวัน ห้าวันถึงเจ็ดวันเสร็จเราก็จะดำเนินการพ่นกระตุ้นทางใบที่เราต้องเว้นวรรคตรงนี้อธิบายไว้ว่าเราก็จะต้องรอให้ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเคลื่อนตัวหรือเคลื่อนย้ายขึ้นไปสู่ด้านบน เหมือนกับเป็นการเติมพลังงานให้กับต้นให้กับใบเพื่อให้เขามีพลังงานเพียงพอที่จะแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นในกรณีตรงนี้จึงวางเป็นลำดับที่อธิบายมา ส่วนกิจงานอื่นๆนั้นเราคงไม่ ไปดำเนินการอะไรนะครับแต่ว่ามันมีจุดประเด็นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า โอกาสของการแตกใบอ่อนของมังคุด จาก เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ย พิรัศกรต้องเข้าใจครับว่าถ้าเขาจะแตกในช่วงปลายกรกฎาคมต้นสิงหาเนี่ยมันจะต้องเป็นผลมาจากการทำต่อเนื่องครั้งที่หนึ่ง นะครับคือต้นเดือนกรกฎาคมในรอบที่หนึ่งสองครั้งแล้วก็มาดูรอบที่สองในช่วงปลายกรกฎาคมไปถึงต้นสิงหา เหมือนกับเขาได้รับการกระตุ้นได้รับการสะสมมาเพียงพอเขาก็จะแตกใบอ่อนอาจจะแตกในเดือนสิงหาคมก็ได้ นี่เป็นประเด็นจำได้นะครับผมเคยอธิบายไว้ว่าในประสบการณ์ในข้อมูลฐานข้อมูลเนี่ยเราเคยพบมังคุดเกิดสภาวะหนอนระบาดกินใบอย่างรุนแรงในเดือนสิงหาคมเพราะว่าเป็นเดือนแห่งการแตกใบอ่อนของมังคุดในรุ่นที่หนึ่งจากการกระตุ้นจากการชักนำประเด็นจึงต้องเอาเรื่องนี้มาย้ำว่าถ้าเราดำเนินการในรอบที่หนึ่งเขายังไม่แตก ให้เข้าใจว่าผลจากการจัดการในรอบที่หนึ่งก็จะมาสู่รอบที่สอง รอบที่สองเราดำเนินการก็จะมีความสมบูรณ์ต่อไปและมีผลต่อการแตกใบอ่อน ก็เท่ากับว่าณ ถึง เวลา นี้เนี่ย เรามีมังคุดแตกใบอ่อนส่วนที่หนึ่งยังไม่แตกส่วนที่สองส่วนที่สามครับยังเป็นสภาวะต้นที่ยังไม่ฟื้นตัวยังมีความอ่อนแออยู่ยังมีสภาพทรุดโทรมอยู่ มังคุดเหล่านี้ ผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่าเราจะต้องค่อยๆดูแลบริหารจัดการต่อไป คือนั่นหมายความว่าเราจะไปเร่งไม่ได้นะครับถึงเร่งไปเขาก็จะไม่ตอบสนองหรือไม่ได้ผล ฉะนั้นในเรื่องของการเติมความสมบูรณ์การเติมปุ๋ยอินทรีย์การใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีการลาดสารทางดินก็จะเป็นหลัก รวมถึงการดูแลในเรื่องของโครงสร้างของดินอย่างเช่น ในตำแหน่งตรงนั้นสาเหตุที่ไม่แตกเนี่ยมันมีน้ำท่วมขังมันมีดินเลนไหลผ่านหรือมันมีโครงสร้างทาง ดินนั้นที่เป็นผลหรือไม่อันนั้น เราก็อาจจะต้องดูแลจัดการเปิดร่องหรือทำการลอกเอาในส่วนของดินเลนออก ถ้าเป็นกรณีที่เป็นที่ลุ่มเราอาจจะต้องชักนำร่องเพื่อดึงน้ำออกออกไป นี่เป็นการปรับโครงสร้างทางทางดิน หลังจากนั้นเราก็อาจจะเติมความสมบูรณ์ในภาพรวมทั้งแปลงเนี่ยเวลาที่เราดำเนินการพ่นบำรุงเราก็ต้องพ่นบำรุงด้วยในส่วนของต้นเหล่านี้เพื่อให้เขาได้รับพลังงานนะครับเพื่อที่จะให้เขานั้นไปทดแทน โดยในส่วนของมังคุดเหล่านี้อธิบายให้เห็นภาพนะครับว่าการจัดการของเราไม่ว่าจะเป็นรอบที่หนึ่งรอบที่สองผลของการนี้ก็จะสะสมไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่ง จากเดือนกรกฎาสิงหากันยา เขาก็จะไปแตกใบอ่อนในเดือนตุลาคม เพราะเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนแห่งการแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติเป็นเดือนที่มีฝนทิ้งช่วงบ้างมีอากาศฟ้าเปิดมีแสงแดดที่มีความยาวนานและมีความเข้มของแสงนะครับเขาก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้โอกาสของการแตกใบอ่อนของมังคุดต้นที่มีสภาวะแบบที่สามก็คือค่อนข้างจะทรุดโทรมเนี่ยฟื้นตัวขึ้น ซึ่งมังคุดเหล่านั้นย้ำเลยนะครับว่าถ้าเขาฟื้นตัวเราจะต้องเร่งบำรุงและเราก็ไม่ต้องไปหวังผลผลิตจากเขาให้เขานั้นฟื้นตัวแล้วก็เก็บสะสมไปอีกหนึ่งรอบปีเพื่อที่จะไปให้เป็นผลผลิตในฤดูกาลหรือในปีการผลิตหน้าอันนี้ต้องอธิบายให้เป็นการวางแผนเพราะฉะนั้นถ้าเรามาย้อนดูมังคุดเนี่ยมันก็จะมีสามกลุ่มหลักๆกลุ่มหนึ่งคือ อาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือแตกใบอ่อน เท่ากับเราก็เราจะเห็นภาพว่ามังคุดชุดนี้จะเป็นมังคุดชุดแรก ที่จะให้ผลผลิต หรือในกรณีที่สองเป็นมังคุดที่ไม่แตกใบอ่อนแต่เป็นต้นที่สมบูรณ์ ถึงณเวลานี้ก็ยังไม่แตกใบอ่อนโอกาสของมังคุดเหล่านี้อาจจะไม่แตกใบอ่อนเลยก็ได้นะครับไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคม เขาก็จะกลายเป็นมังคุดที่ออกดอกได้รุ่นแรกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเทคนิคการจัดการเนี่ยผมต้องให้เข้าใจโครงสร้างตรงนี้เบื้องต้นก่อนว่า ต้นที่เขาแตกใบอ่อนเราก็บำรุงต่อ ต้นที่เขาสมบูรณ์แล้วไม่แตกใบอ่อนเราก็บำรุงไปเรื่อยๆ แต่เราจะไปวางมาตรการป้องกัน ในเดือน กันยาและเดือนตุลาคม ในเดือนกันยาและเดือนตุลาคมมังคุดในกลุ่มนี้จะไม่ดำเนินการอะไรเลยนะครับเราก็จะกลายจัดไว้ให้อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งส่วนกลุ่มที่สองที่เรากระตุ้นคือจะแตกใบอ่อนอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาปลายสิงหาคมหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้จะเป็นกลุ่มที่สองที่เขาจะให้ผลผลิตกับเราได้ เมื่อให้ผลผลิตเราได้นั้นก็จะเป็นรุ่นธรรมชาติ เท่ากับว่า เราจะมีมังคุดสองรุ่นอยู่ในแปลงส่วนกลุ่มที่สามคือต้นยังไม่ฟื้นใบอ่อนยังไม่แตกสภาพต้นไม่สมบูรณ์เราก็จะปล่อยให้เขาพัฒนาไปเป็นระบบนี่คือการวางแผนเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับว่าเราจะมีมังคุดวนรอบในหลายๆปีเนี่ย เท่ากับว่าจะมีรุ่นแรกหนึ่ง หนึ่งรุ่นรุ่นธรรมชาติรุ่นที่สองถ้าธรรมชาติอาจจะเป็นธรรมชาติรุ่น แรกกับธรรมชาติรุ่นหลังก็ได้และสามก็จะมีต้นที่เว้นวรรคไว้เพื่อไม่ให้ได้ผลผลิต พี่รัชกรครับในส่วนของประเด็นตรงนี้ สิ่งที่เราคงจะต้องดูแลกันนิดนึงก็คือ เราอาจจะเคยพบเห็นว่ามังคุดพอเริ่มแตกใบอ่อน ลักษณะของใบเนี่ย จากการแทงปลายแหลมยอดแดงกลางออกมาแล้วก็พัฒนาเป็นใบ อันนั้นก็จะเป็นใบที่สามารถเจริญเติบโตใช้ระยะเวลาแค่เพียง ยี่สิบ วัน เขาเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยเหตุผลตรงนี้แหละครับเขาจึงต้องเก็บสะสมความสมบูรณ์ไว้มากที่สุดเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาใบให้ใบนั้นแตกใบอ่อนอย่างมีคุณภาพใช้เวลาแค่เพียง ยี่สิบ วันใบจะกางเต็มที่แต่ยังเป็นใบอ่อนอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน บางส่วนอาจจะเจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือพอใบอ่อนแตกออกมาลักษณะใบเริ่มบิดเริ่มงอเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงคือใบเนี่ยไม่กางออก มีลักษณะเป็นใบ แกลน เป็นลักษณะย่นมีลักษณะของเอ่อเขียวอมเหลือง ตรงนี้เราอธิบายไว้ว่าเป็นลักษณะของใบที่ขาดแคลนพลังงานนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นลักษณะของใบที่พิการ คำว่าพิการเนี่ยคือมันไม่สามารถเจริญเติบโตได้แล้วท้ายสุด ใบเหล่านี้เขาก็จะกลายเป็นประเด็นขึ้นมาคือไม่สมบูรณ์ อาจจะมีการหลุดร่วงและ อาจจะ ไม่หลุดร่วง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานความสมบูรณ์ดังนั้นจึงอยากจะฝากไว้เป็นประเด็นสาระความรู้นะครับว่าเราจะต้อง เอ่อให้รากฐานพื้นฐานของการบำรุงไว้ล่วงหน้า อย่างน้อยก็ต้องใช้ระยะเวลาถึงหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนเพื่อที่จะให้ปัจจัยเหล่านั้นไปช่วยส่งเสริมในการพัฒนาใบให้ใบนั้นเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่รวดเร็วนะครับก็ฝากไว้เป็นประเด็นสาระใน ส่วนของเช้าวันนี้ในการจัดการหรือการบำรุงใบกับการกระตุ้นหรือการชักนำใบมังคุดในรอบที่สองในช่วงของเดือนกรกฎาคมปลายถึงสิงหาคมต้นครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ